ยังสงวนสิทธิ์อยู่ใช่หรือไม่ครับ แต่เพราะมี เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ทั้งทั้งต่างหาก เราถึงเพลี่ยงพล้ำข้อสงวนก็ใช้ไม่ได้เพราะต้องเจรจากันใหม่ แผนที่ซึ่งไม่เคยถูกนำมาใช้แล้วก็มาอยู่บนโต๊ะเจรจามาเปิดคำพรรณนาหาสาเหตุว่าขอบเขตมีสถานภาพยังไงให้เราเสียเปรียบอีก จะทำไปทำไมก็ในเมื่อของเดิมมันดีอยู่แล้วเขาไม่สามารถทำอะไรประเทศไทยได้ใช่หรือไม่ และข้อสำคัญคือ สำคัญที่สุดก็คือในทางพฤตินัยไม่ต้องทำสงครามเลยเพราะแสนยานุภาพทางการทหารไทยสูงกว่ากัมพูชาตราบใดที่ยึดยอดหน้าผากัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบมันจะปีนขึ้นมาได้อย่างไรถ้าไม่มี เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ทหารไทยก็ต้องปกป้องไปแล้ว
ตรงนี้ที่น่าเกลียดครับขอเสริมนิดเดียวอาจารย์มันเทพ
ครับ
พอดีอาจารย์พูดถึงสันปันน้ำพวก เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเขาตีความสันปันน้ำว่าไงพี่น้องทราบไหมครับพวก เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบเวทีนี้คือฝั่งประเทศไทยนะครับ สมมติว่าเวทีนี้คือฝั่งประเทศไทยแล้วโต๊ะนี้คือปราสาทพระวิหาร ที่ที่พี่น้องนั่งขอโทษนะครับที่ที่พี่น้องนั่งเนี่ยคือฝั่งกัมพูชาถูกไหมฮะ สันปันน้ำอยู่ตรงไหนครับก็ต้องขอบเวทีตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบอกอาจไม่ใช่อาจจะเป็นตรงที่กลองตั้งอยู่นี่ครับพี่น้องครับสันปันน้ำ เพราะฉะนั้น พื้นที่ระหว่างขอบเวทีถึงที่กลองตั้งเนี่ยเป็นของกัมพูชาครับพี่น้องครับ <laughs> นี่คือตรรกะของ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านจริงๆนะครับ
อ้าวทีนี้ ตรงนี้น่าสนใจมากอยากจะชวนพี่น้องมาคิดดู คือคำพิพากษาศาลโลกเนี่ย มันไม่ใช่ศาลยุติธรรมนะครับมันเป็นศาลการเมือง การที่ตัดสินหนึ่ง ยอมรับในเอกสารศาลโลกว่าไม่ใช่ผลงานของคณะกรรมการปักปันที่ได้เซ็นรับทั้งคู่หรอกเพราะทำฝ่ายเดียวจริงหนึ่งแล้วยอมรับไปแล้ว สองก็ยอมรับอีกว่ามันผิดธรรมชาติ ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ แต่เพียงเพราะว่าไทยไม่คัดค้านก็เลยต้องใช้แผนที่นี้ได้เราเห็นว่านี่มันขี้โกงชัดๆใช่ไหมครับ สันปันน้ำมันต้องเป็นขอบหน้าผาอยู่แล้ว เพราะอะไรทำไมถึงได้รู้ว่าเป็นหน้าผา ก็เพราะ ก็เพราะในยุคเดียวกัน มีสองพื้นที่พื้นที่หนึ่งต้องทำหลักเขตแดนอีกพื้นที่หนึ่งผ่านคณะกรรมการสยามฝรั่งเศสสามชุดไม่เคยมีใครทำหลักเขตแดนแสดงว่าทุกคนมองเห็นด้วยตาเปล่าจึงไม่ต้องทำหลักเขตแดนใช่ไหมครับ ถ้าสงสัยว่าสันปันน้ำไม่ใช่ขอบหน้าผาเขาก็ต้องเดินหาสันปันน้ำที่อื่นเพื่อทำหลักเขตแดนเป็นสัญลักษณ์ที่มนุษย์ทำขึ้น แต่นี่ไม่เคยมีต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าทำไมถึงไม่เคยทำหลักเขตแดนซึ่งประเด็นนี้น่าเสียดายมากไม่เคยใช้ต่อสู้ในคดีนี้เลย
อืม
ในยุคนั้นนะครับ ลองตอบสิครับในยุคเดียวกันเนี่ยประชาธิปัตย์เขาก็อ้างว่าเป็นเพราะบริเวณแถวนั้นมันทุรกันดารก็ไม่จริงอีกเพราะในผลรายงานการประชุมสยามกับฝรั่งเศสหนึ่งร้อยสามปีที่แล้วระบุอย่างชัดเจนว่าการสำรวจบริเวณเขาดงรักระวังดงรักนั้นไม่พบว่ามีปัญหาอะไรยุ่งยากทั้งสิ้นเลย ไม่มีเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรรกะแบบนี้เนี่ยผมเรียนตามตรงนะครับคำพิพากษามีแค่นี้แต่อยากจะขยายคำพิพากษาไอ้แบบนี้เนี่ยมันเป็นการใช้วิชาใช้นักวิชาการเพื่อเป็นประโยชน์กับชาติอื่นซึ่งไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับในโลกนี้
และตรงนี้ต่างหากคือสิ่งที่นายกบอกว่าเป็นข้อมูลที่ทำให้ไทยเสียเปรียบมากขึ้นใช่ไหมพี่น้องครับตรงนี้ต่างหาก
สุดท้ายเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่า ผมจะดีใจมากถ้าความเชื่อเราผิด แล้วท่านใช้ประโยชน์ได้กับสิ่งที่ท่านเชื่อถูกไหมครับ ถ้าท่านเชื่อแล้วจริงเราใช้ประโยชน์ได้จริงเนี่ย แต่วันนี้ผลประชุม ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยเห็นได้ชัดที่สุด การที่ใช้ เอ็ม โอ ยู แล้วไม่กล้ายืนหยัด ในเรื่องเส้นเขตแดนของตัวเองก็ดี ไม่ยืนหยัดว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ก็ดี มันทำให้เกิดผลอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ ว่านานาชาติกำลังกดดันให้ประเทศไทยและกัมพูชาหยุดยิงถาวรโดยไม่พูดถึงพื้นที่ที่กัมพูชาเขายึดครองดินแดนประเทศไทยอยู่นี่ก็คือความล้มเหลวชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประชาชนออกทีวีเนี่ยเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าเมื่อท่านผิดพลาดแล้วกลับตัวกลับใจเปลี่ยนทิศทางเพื่อรักษาดินแดนและอธิปไตยของชาติเอาไว้ให้ได้ต่างหากขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมให้กับอาจารย์ปานเทพนะครับ ผมมีข้อสังเกตเล็กๆนิดนึง คือนายกบอกว่าพันธมิตรอย่าเอาข้อมูลที่ทำให้กัมพูชาได้เปรียบ อย่าพูดข้อมูลที่ทำให้ไทยเสียเปรียบ เอ๊ะละเรื่องเจ็ดคนไทยนี่ใครบอกว่าสระน้ำ ยู เอ็น อยู่ในฝั่งกัมพูชาครับเนี่ย เรื่องเจ็ดคนไทยใครครับที่บอกว่า ไม่มีค่ายผู้อพยพ ยู เอ็น ที่หนองจานใช่ประวิตรหรือเปล่าพี่น้องครับ แล้วใครที่บอกว่าเจ็ดคนไทยล้ำเส้นปฏิบัติการไปแล้วนายกหรือเปล่า ทีเรื่องเจ็ดคนไทยเนี่ยยัดเยียดเอาข้อมูลให้เป็นประโยชน์กับกัมพูชาใช่ไหมพี่น้องครับ ถัดไปนะครับท่านพลเรือโทประทีปครับ ผลจาก ยู เอ็น เอส ซี เนี่ย มันฟ้องใช่ไหมครับมันเป็นคำตอบใช่ไหมครับว่าการกอด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มีแต่จะทำให้ไทยเสียเปรียบต่อไปในอนาคตครับเชิญครับท่านพลเรือโทประทีปครับ
ขอบคุณครับคุณเติมศักดิ์ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เฝ้าชม เอ เอส ที วี พ่อแม่พี่น้องที่อยู่เชิงสะพานมัฆวานและพ่อแม่พี่น้องที่เฝ้าฟังทางวิทยุ ทุกท่านครับ ผมฟังอาจารย์ปานเทพมาตลอดเวลานี่ ทำให้ผมภูมิใจแทนบรรดาพ่อแม่พี่น้องว่า ท่านได้รับอรรถรสทั้งเชิงสาระและความรอบรู้ไปอย่างเต็มเปี่ยมใช่ไหมครับ และก่อนที่ผมจะจำนันจาต่อไปนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกอภิสิทธิ์ด้วยนะครับว่า เรื่องราวต่างๆที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้เนี่ย ยืนยันว่า เป็นข้อมูลที่ ไม่มีความละเอียดอ่อนเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความลับเป็นข้อมูลที่ไม่ทำให้ไทย เสียเปรียบเพราะ เป็นข้อมูลที่กัมพูชาก็รับทราบแล้วครับ เพียงแต่ว่าการหยิบข้อมูลเหล่านั้นมาขับเคลื่อนในมิติที่ต่างกันระหว่างไทยกับกัมพูชาครับท่านนายกครับ กัมพูชาเขาหยิบข้อมูลที่เขารับทราบมาขับเคลื่อนในมิติที่ได้เปรียบ ขณะที่เราหยิบข้อมูลที่รู้นะมาขับเคลื่อนในมิติที่เสียเปรียบเสียเปรียบอย่างไรผมจะว่าต่อไปครับ และขณะเดียวกัน ในการจำนันจาของผมในครั้งนี้นะครับจะเป็นการทบทวน การขับเคลื่อนของพันธมิตรภายใต้ความต้องการสามประการ ว่า ภายใต้การขับเคลื่อนด้วยสามข้อนี้เราเดินมาถูกทางเราเดินมาถูกทางมากน้อยแค่ไหนขณะเดียวกันก็จะเป็นการชี้แจงให้เห็นว่าหากปล่อยให้ รัฐบาลอภิสิทธิ์หรือรัฐบาลประชาธิปัตย์ในปัจจุบันขับเคลื่อนในปัญหาความขัดแย้งดินแดนระหว่างไทยกัมพูชาต่อไปในเรื่องนี้มีความสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียพื้นที่รอบปราสาทวิหาร สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเป็นอย่างสูงครับ ภายใต้การจำนันจานี้ผมจะหยิบเงื่อนไของค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการจำนันจาคือแนวความคิดของคุณอภิสิทธิ์ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหัวหลักในการขับเคลื่อนประเทศไทย นะครับคุณอภิสิทธิ์ เคยมากระแนะกระแหนพันธมิตรบอกว่า แล้วเป็นไงพันธมิตรที่ให้ความรู้กับประชาชนว่า องค์กรไม่มีองค์กรที่สามหรือองค์กรสหประชาชาติไม่สามารถจะเข้ามา แทรกแซงในปัญหาความขัดแย้งระหว่างเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาได้แล้วเป็นไงอีกสองวันเนี่ยพวกรัฐบาลจะต้องเดินทางไปชี้แจงที่ ยู เอ็น พันธมิตรว่าอย่างไร ใช่ไหมครับ และเช่นเดียวกัน คุณอภิสิทธิ์ก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นี่เท่านั้นเป็นกลไกที่จะสร้างการเจรจาระหว่างสองประเทศคือทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชาเท่านั้น หากปล่อยไม่ใช้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม แล้วจะเปิดโอกาสให้กับชาติที่สามเข้ามาแทรกแซงพี่น้องจำได้ไหมครับ ว่าคุณอภิสิทธิ์ได้แสดงความชัดเจนในเรื่องที่ผมกล่าวมาอย่างชัดเจนใช่ไหมครับ แล้วเป็นไง แล้วเป็นไง ผลมติของ ยู เอ็น ออกมาว่าอย่างไร ออกมาบอกว่าให้สองชาติไปเจรจาความกันโดยให้อาเซียนเข้ามาเจรจาอยู่ตรงกลาง ดูเหมือนว่าอาเซียนจะเข้ามามีบทบาทแต่พ่อแม่พี่น้องครับอาเซียนจะไม่สามารถเข้ามามีบทบาทต่อศักดิ์และสิทธิ์ของกฎบัตรสหประชาชาติข้อสองวรรคเจ็ดได้เลยใช่ไหมครับ กฎบัตรสหประชาชาติข้อสองวรรคเจ็ดในตอนท้ายระบุชัดเจนว่าประเทศที่สามองค์กรที่สามจะเข้ามายุ่งเกี่ยวก็ต่อเมื่อความขัดแย้งนั้นนำไปสู่ซึ่งเกิดความไม่สันติภาพระบาดไปทั่วโลก และประเทศที่สามจะทำได้ก็เพียงจัดสถานที่การประชุมหรือเป็นผู้สังเกตการเท่านั้นใช่ไหมครับ นั่นก็หมายความว่า ผลการเจรจาที่จะเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบสอง นี้มิได้เกิดจากการมี เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ใช่ไหมครับ ท่านนายกครับ เลิกซะครับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เลิกซะครับเลิกได้แล้วใช่ไหมครับ กฎบัตรสหประชาชาติเขาสามารถระบุได้เลยว่าความขัดแย้งทวิภาคีระหว่างสองชาติหรือความหรือความขัดแย้งใดถึงจะเป็นเรื่องพหุภาคีมันมีไว้จำนันจาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสมาชิกสหประชาชาติจะต้องยึดตามกรอบกฎบัตรสหประชาชาติอยู่แล้วโดยไม่ต้องมี เอ็ม โอ ยู ใดๆทั้งสิ้นหรอครับ
ขออนุญาตอ่านข้อสองวรรคเจ็ดกฎบัตรสหประชาชาตินะครับพี่น้องที่รับชมทางทีวีจะได้ รับสุรับรู้ข้อมูลนี้ด้วยมาตราสองวรรคเจ็ดที่ท่านอาจารย์สมปองสุจริตกุลบอกไม่มี เอ็ม โอ ยู ก็ใช้นี่นะ ก็จะใช้อันนี้ซึ่งดีกว่ามากเลยครับมาตราสองวรรคเจ็ดซึ่งรัฐบาลชุดนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ ไม่มีข้อความใดในกฎบัตร ฉบับปัจจุบันจะให้อำนาจแก่สหประชาชาติเข้าแทรกแซงในเรื่องซึ่งโดยสาระสำคัญแล้วตกอยู่ในเขตอำนาจภายในของรัฐนั้น ชัดเจนไหมครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ผมเองเป็นคนให้ความรู้ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ให้ความรู้อย่างนี้กับพ่อแม่พี่น้องและผมเองเป็นคนหนึ่งที่ยกตัวอย่างของความขัดแย้ง เรื่องเขตแดนระหว่างสองชาติ คณะมนตรีความมั่นคงหรือ ยู เอ็น เอส ซี ประกอบด้วยชาติอะไรบ้างครับ สหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศสจีนรัสเซียใช่ไหมครับ พ่อแม่พี่น้องครับย้อนกลับไปดูอดีตสิครับว่าความขัดแย้งเรื่องเขตแดนระหว่างชาติมหาอำนาจหรือระหว่างจีนกับญี่ปุ่นมีไหมครับ มีใช่ไหมครับหมู่เกาะเกาะเชนเชกุหรือตีเอียของจีนใช่ไหมครับระหว่างจีนกับญี่ปุ่นจำได้ไหมครับผมบอกว่ามันเป็นตัวอย่างหนึ่งของความขัดแย้งที่เป็นเรื่องของสองชาติเท่านั้น คุณฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ยื่นมือเข้ามาบอกจีนกับญี่ปุ่นว่าขออาสาเป็นประเทศเข้ามาไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทหมู่เกาะเชนเชกุ โฆษกรัฐบาลจีนบอกว่าสหรัฐควรวางตัวอยู่ในที่ที่เหมาะสมอย่ามา อย่ามา นั่นคือตัวอย่างที่หนึ่งเช่นเดียวกันครับกรณีพิพาทระหว่างจีนกับเวียดนาม ก็เช่นเดียวกันครับเรื่องดินแดนก็ไม่มีประเทศที่สามเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเราถึงเชื่อมั่นว่ามติ ของคณะกรรมการคณะมนตรีความมั่นคงคือ ยู เอ็น เอส ซี จะไม่สามารถบิดเบือนไปจากกฎบัตรสหประชาชาติได้เพราะตัวเองก็เคยมีความขัดแย้งและไม่ยอมให้ชาติที่สามเข้าไปเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ แล้วเหตุไฉนความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาจีนรัสเซียอังกฤษฝรั่งเศสสหรัฐจะยอมให้ประเทศที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง หันกลับมาดูการที่อาเซียนเข้ามาเป็นตัวกลางนั้นอาเซียนก็เข้ามาเป็นตัวกลางแค่เป็นจัดสถานที่จัดการประชุมแต่ในสาระสำคัญอาเซียนไม่สามารถจะมาแทรกแซงข้อตกลงใจที่สำคัญสำคัญในเรื่องเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาได้ใช่ไหมครับ และเช่นเดียวกันภายใต้ตรรกะของความกลัวชาติที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในปัญหากรณีพิพาทเขตแดนเนี่ยมันครอบงำมานานแล้วพี่น้องครับมันครอบงำตั้งแต่หัวหน้ารัฐบาลผ่านกระทรวงการต่างประเทศผ่านมาสู่กองทัพพ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมว่าผบ.เหล่าทัพเนี่ยถูกครอบงำด้วยว่าอย่าทำศึกสงครามนะเพราะถ้าทำศึกสงครามอย่างหนักแล้วจะเปิดโอกาสให้ชาติที่สามเข้ามาแทรกแซงเป็นเรื่องถูกต้องเป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นถ้าไม่จริง หันไปถามพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาอดีตผบ.ทบ.สิครับว่าท่านพูดพูดอะไรกับผบ.ทร ผบ.ทอในครั้งหนึ่งที่ผ่านมาครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่แปลกใจว่าทำไมกองทัพไทยถึงละล้าละลังต่อการแก้ปัญหาชายแดนทำไมกองทัพไทยถึงไม่ทำสงครามสั่งสอนทำไมกองทัพไทยถึงต้องพวักพวนเพราะเขาถูกนักการเมืองที่ขาดสติขาดปัญญาครอบงำครับ ผมเองสรรเสริญผบ.หน่วยกำลังทหารปฏิบัติการในพื้นที่กรณีที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่ ห้า หก เจ็ด ที่ผ่านมาผมขอสรรเสริญการปฏิบัติการของทหารกล้าเหล่านั้นแต่ผมขอตำหนินักการเมืองที่ครอบงำกองทัพครับ และท่านนายกครับ ท่านอย่ากลัวฮุนเซนจนหางหดขออภัยครับ ขออภัยครับขออภัยครับผมพูดผิดครับ ท่านอย่ากลัวฮุนเซนจนหัวหดครับ ไม่ไม่หยาบนะครับเพราะเป็นภาษาที่พูดกันว่าอย่ากลัวใครอย่ากลัวจนหัวหดถ้าเราถูกตราหน้าว่ากลัวจนหัวหดเราจะกลัวโดยไร้เหตุผลเราจะกลัวแบบไม่สู้ใช่ไหมครับ ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ผมเชื่อมั่นว่ากระทรวงการต่างประเทศต้องมีข้อมูลข่าวสาร ท่านรู้ใช่ไหมครับว่า พรรค ซี พี พี ของกัมพูชาคือ Cambodia People Party ซึ่งเป็นพรรคสังกัดของฮุนเซนเนี่ย มีเจียซิมเป็นประธานพรรค ฮุนเซนต้องการจะเป็นประธานพรรคเจียซิมไม่ยอม ภายในพรรค ซี พี พี ของกัมพูชา มติหรือแนวทางของกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคบอกว่าฮุนเซนควรลงจากตำแหน่งได้แล้วเพราะครองตำแหน่งมาตั้งสามสิบปี และเสนอแนะว่าผู้ที่ควรจะขึ้นแทนฮุนเซนคือ นายซอเคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนอกจากนั้นแล้ว ภายในมติหรือความเห็นชอบของพรรค ซี พี พี ยังเห็นว่า ท่านฮุนเซน ควร เลิกคบหาสมาคมกับท่านทักษิณได้แล้ว แต่ฮุนเซนตอบปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ได้ เพราะฮุนเซนเคยไม่เคยเป็นผู้มีพระคุณ เพราะขออภัยครับเพราะทักษิณเคยเป็นผู้มีพระคุณ เพราะทักษิณเป็นเพื่อนตาย และที่สำคัญที่สุดคือเพราะทักษิณเคยเป็นถุงเงินให้ฮุนเซนจริงเท็จอย่างไรท่านไป เอาข่าวข้อมูลที่ชัดเจนมาพูดตรงนี้แล้วเดี๋ยวท่านฮุนเซนบอกว่าเอ็มมาก้าวก่ายอะไรกับเรื่องราวของในประเทศกัมพูชาไม่ได้ก้าวก่ายเพียงแต่ว่าเป็นข้อมูลข่าวสารซึ่งผมไม่ได้บอกว่าภายในพรรครัฐบาลของกัมพูชาก็มีความแตกแยกจ้องจะช่วงชิงอำนาจกันนะครับ ต่อไปผมขออนุญาตแสดงความเห็นหรือจำนันจา ในเรื่องที่ว่า นะคุณอภิสิทธิ์ เคยแสดงความเห็น นะครับดังที่กล่าวมาแล้วนอกจากนั้นแล้วคุณอภิสิทธิ์ยังแสดงความเห็นว่าทั้งพันธมิตรและฮุนเซนเนี่ยต่างก็ต้องการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ตามที่อาจารย์ปานเทพได้ชี้แจงไปแล้วนอกจากนั้นแล้ว คุณอภิสิทธิ์ยังให้สัมภาษณ์บอกว่า ยังให้สัมภาษณ์บอกว่า มีการกล่าวหาว่าพรรครัฐบาลมีผลประโยชน์ทางทะเล โถโถเอ้ย พรรครัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นพรรคที่แขวน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ คืออะไรครับ คือบันทึกความเข้าใจจะเจรจากันเรื่องความขัดแย้งในเรื่องเส้นเขตแดนทางทะเลพื้นที่ทับซ้อน สองหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตรใช่ไหมครับ คุณอภิสิทธิ์บอกว่ามาระแวงอะไรนะครับบางเรื่องก็บางคนก็เอาเรื่องในอดีต มาผสมกับปัจจุบันมันคนละรัฐบาลกัน ผมขอเรียนท่านนายกซ้ำอีกครั้งนะครับว่า ท่านนายกต้องพูดให้หมดครับอย่าพูดว่า อย่าพูดว่าเอา เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ไปแขวนไว้ ท่านต้องพูดว่ามติครม.ที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมีมติให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ครับ และประชาชนอย่างเราเรา กำลังเฝ้าติดตามว่ามตินี้มันจะเป็นมติที่เป็นหมันหรือจะเป็นมติที่เพียง ทำให้เกิดขึ้นและเก็บมันไว้ในลิ้นชักเท่านั้นครับ เดี๋ยวตอนท้าย ผมจะเชี้เห็นว่าผลการดำเนินงานหรือผลการเจรจาในปัญหาเขตแดนทางทะเลเนี่ยมันมีอะไรบ้างพอสังเขปแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นหันกลับมาเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นะครับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ที่เป็นหนึ่งในเงื่อนไข หันกลับมาที่เงื่อนไขที่สองเรื่องว่าที่เราว่าให้ถอนตัวจาก คณะกรรมการจากความเป็นสมาชิกภาคีสมาชิกมรดกโลกและข้อที่สามเราบอกว่าให้ ผลักดันทหารกัมพูชาและประชาชนสิ่งก่อสร้างออกไปจากที่ที่เป็นของประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร สี่ จุดเข้าตารางกิโลเมตรว่าผลงานเหล่านี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความต้องการของรัฐบาลอภิสิทธิ์หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ต้องการดีเบตด้วย พี่น้องครับ เราต้องไม่ลืมว่าคุณอภิสิทธิ์ประกาศกอด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ด้วยตรรกะที่ว่าปฏิเสธ แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนเราก็บอกว่าคุณอภิสิทธิ์ ปฏิเสธแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนจริงแต่เราบอกว่าใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม มันระบุให้ใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนและฝ่ายกัมพูชาก็ยึดถือตรงนี้นะครับและในขณะเดียวกันเราบอกว่าเราเนี่ยขอให้ถอน อถอน ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ท่านก็มาบอกว่ามีพันธมิตรกับฮุนเซนเท่านั้นแหละที่ต้องการให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เราก็โต้แย้งไปใช่ไหมครับว่าไม่ใช่ท่านนายกฮุนเซนเขาไม่ต้องการให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เขาต้องการ เขาต้องการเขาต้องการเลือกใช้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม บางข้อที่เป็นประโยชน์ และไม่เลือกใช้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม บางข้อที่เขาเห็นว่าเขาจะเสียประโยชน์ใช่ไหมครับ แล้วรายละเอียดเป็นไง ประเด็นที่ว่าเขาจะเลือกใช้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม บางข้อที่เป็นประโยชน์เช่น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ระบุว่าให้ใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนและระบุจริงๆท่านนายก ผมขอย้ำว่าให้ไปดู ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก ข้อ หนึ่งจุดหนึ่งสาม มันระบุไว้ชัดเจนว่าให้คณะกรรมการปักปันหลักเขตแดนยึดแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสน มันระบุไว้ชัดเจนฮุนเซนก็ยึดถือข้อนี้มาเป็นประโยชน์เพราะในเมื่อแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนมันขีดว่าวัดแก้วพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเป็นของกัมพูชาเขาถึงสร้างวัดยังไงท่านนายก และฮุนเซนเขาก็ไม่เลือกใช้บางข้อที่เป็นเขาเสียประโยชน์เช่นข้อห้า ระบุว่าอย่าสร้างสิ่ง อะไรเพิ่มเติมจากที่มีอยู่เขาก็ไม่ปฏิบัติตามด้วยการสร้างอะไรครับสร้างถนนจากบ้านโกมุยขึ้นมายังปราสาทพระวิหารใช่ไหมครับ และเขาก็ไม่เลือกใช้ข้อแปดที่บอกว่ามีปัญหาอะไรกันให้ใจเจรจาด้วยสันติวิธีใช่ไหมครับเขาก็ไม่ปฏิบัติตามไม่ปฏิบัติตามกรณีไหนครับ กรณีจับเจ็ดคนไทยยังไงครับ ถ้าเขาปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู ข้อแปดเขาก็ต้องส่งตัวคุณวีระคุณลาตรีและเจ็ดคนไทยกลับคืนมาเจรจาความไม่นำตัวส่งขึ้นศาลใช่ไหมครับ แต่เขาเห็นว่าถ้านำตัวขึ้นศาลเขาจะได้ประโยชน์ในการสร้างบันทึกหลักฐานว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วประเทศไทยยอมรับเขตอำนาจศาลบนพื้นที่สีเทาระหว่างหลักเขตที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ในอนาคตใช่ไหมครับ และเช่นเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้องครับเราบอกว่าให้ถอนตัวจากมรดกโลกคุณอภิสิทธิ์บอกว่าถ้าถอนตัวออกมาแล้วในการเจรจาความเดือนมิถุนาที่จะถึงนี้ที่บาเรนเราก็จะไม่ไป มีสิทธิ์ไปโต้แย้งเขากัมพูชาก็กล่าวฝ่ายเดียวเราก็จะเสียหายเราก็ว่าถอนมาเถอะเพราะอะไรครับ คุณอภิสิทธิ์เคยแสดงความเห็นในที่สาธารณะว่า ที่สุดแล้ว เมื่อการเดินทางไปถึงณจุดนั้น ก่อนลงมติ หากมีแนวโน้มว่ามติคณะกรรมการมรดกโลกจะยืนยันให้แผนบริหารจัดการรอบปราสาทพระหารและปราสาทเป็นมรดกแล้ว ประเทศไทยจะถอนตัวก่อนลงมีก่อนมีมติคุณอภิสิทธิ์แถลงนี้จริงไหมครับ เราก็โต้แย้งไปบอกว่าตรรกะความคิดในเดินดำเนินกลยุทธ์อย่างนี้ใช่ แต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนตรรกะความคิดว่าถอนตัวมาเสียแต่ต้นแล้วการดำเนินกลยุทธ์ในการแก้ปัญหาเช่นนี้มันจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป แน่นอนเช่นถอนตัวออกมาการดำเนินกลยุทธ์ก็จะไม่รอให้ไปถึงเดือนมิถุนาเราก็จะต้องมีกลยุทธ์อย่างอื่นเพื่อมาโต้แย้งเพื่อมาป้องกันเพื่อมาปฏิเสธมติของคณะกรรมการมรดกโลกได้อย่างชัดเจนใช่ไหมครับ และประเด็นที่สามเรื่องการผลักดันกำลังทหารผลักดันประชาชนที่เข้ามายึดครองแผนที่พื้นที่ประเทศไทยโดยเฉพาะ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทพระวิหาร เราก็บอกว่าต้องผลักดันท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเกรงว่าเพราะท่านสัมภาษณ์นะเกรงว่าหากผลักดันออกไปจากพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารแล้วอาจจะทำให้เกิดการปะทะตลอดแนวชายแดนแปดร้อยกิโลเมตรระหว่างไทยกับกัมพูชาใช่ไหมครับ พ่อแม่พี่น้องครับผมขอพูดซ้ำอีกครั้งว่า ตรรกะแบบนี้เนี่ยอย่าว่ามันสมองของผมต้องคิดเลย ผมขอพูดอีกครั้งว่าแม้กระทั่งพลทหารคนสุดท้ายในสามกองทัพก็คิดได้ดังที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ครับ เขาจะคิดได้ว่าอย่างไร เขาก็จะคิดได้เหมือนกับพ่อแม่พี่น้องที่มาเฝ้าฟังหรือรับความรู้จากเราไปว่าโถ่เอ๋ย กองทัพกัมพูชาแสนยานุภาพกองทัพกัมพูชามาเปรียบอะไรได้กับกองทัพไทยใช่ไหมครับ และพลทหารคนสุดท้ายก็สามารถตอบได้ว่าแสนยานุภาพของกัมพูชาไม่สามารถจะเปิดแนวรบได้ ตลอดเส้นทางแปดร้อยกิโลเมตรใช่ไหมครับ แค่พื้นที่รอบปราสาทพระวิหารก็ยังแย่แล้ว เพราะฉะนั้นตรรกะความคิดของท่านนายกด้วยความกลัวดังที่ผมว่ามาทั้งหมดถึงทำให้แนวทางการขับเคลื่อนของ